เธอก็ต้องเลือกคนที่เธอว่าดี อย่างที่เธอพอใจ มันถูกอยู่แล้ว ขอให้เธอทำตามหัวใจ อย่าคิดอะไรมากมาย มันไม่ผิด ถ้าเธอต้องการมีใคร ที่ไม่ใช่ฉัน ก็ชีวิตของเธอ เธอต้องรู้ว่าใจของเธออยู่ไหน ก็ตามมันไป ก็ชีวิตของเธอ เธอก็ต้องเลือกคนที่เธอว่าดี อย่างที่เธอพอใจ ก็ชีวิตของเธอ เธอต้องรู้ว่าใจของเธออยู่ไหน ก็ตามมันไป ก็ชีวิตของเธอ เธอก็ต้องเลือกคนที่เธอว่าดี อย่างที่เธอพอใจ มันถูกอยู่แล้ว ดึง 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 ดึง